รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราสอนให้ทุกอย่างเลยมาเรียนที่นี่ได้
ครับผม เสียค่าเรียนไหมฮะ
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียคือรวมอยู่ใน
เป็นชายแล้วถูกต้องค่ะ
แล้วใช่ไหมไม่เสียค่าเรียนเรียนนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ถ้าไม่มีเวลาจริงขอ2 ชั่วโมง ถ้าไม่สะดวกมาเรียน
ครับผม
เรามีคลิปวิดีโอให้
ครับผม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การจัดร้านเลย จัดยังไงอะไรยังไง เราต้องจริงใจกับลูกค้า ต้องซื่อสัตย์
ครับผม
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าทาโกยากิของเราเนี่ยจะลูกละ5 บาทแต่ว่าเราคัดสรรคุณภาพ
อืม อืม
เนาะให้แบบถ้าเราขายได้ปริมาณเยอะกำไรเราก็จะเยอะตามอย่างนี้ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทำงานทำเงินครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับมาเป็นเจ้าของธุรกิจครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมครับมาที่ย่านถนนอิสรภาพครับอยู่ที่หน้ามอครับก็คือราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจครับเขาบอกธุรกิจเนี่ยตอนนี้มีแฟรนไชส์อยู่100 กว่าสาขาทั่วประเทศครับเดี๋ยวนี้ครับเราจะร่วมพูดคุยว่าร้านนี้ครับเขามีเทคนิคอะไรครับทำให้ทุกคนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของครับก็คือร้านทาโกยากิหน้ามอครับรับรองครับใครอยากเป็นเจ้าของร้านทาโกยากิเนี่ยพลาดไม่ได้ครับไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นกใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่นกสวัสดีครับพี่นกเชิญครับนี่ครับคุณผู้ชมครับพี่นกครับเจ้าของร้านทาโกหน้ามอครับวันนี้เราจะร่วมพูดคุยว่ามีเทคนิคอะไรที่ทำให้แบบธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จครับนี่ครับแต่ก่อนที่เราจะทำธุรกิจตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อทำหลายอย่างค่ะมีขายของบ้างทำงานประจำบ้าง
โหเมื่อก่อนนี้ทุกคนต้องพอหลังเรียนจบมาต้องทำงานประจำตอนนั้นทำงานประจำที่ทำอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อยู่เป็นทำบัญชีค่ะ
โอ้บัญชีด้วย
ใช่ที่สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยที่โยเซ ค่ะ
แล้วเป็นไงทำบัญชีนี่ปวดหัวไหมฮะหัวฟูไหมฮะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเพราะว่าต้องอยู่กับตัวเลข
ใช่ ตัวเลขใช่ค่ะ
แล้วพอทำบัญชีแล้วเป็นยังไงครับมันไม่ใช่ทางเราหรือว่ายังไงครับเนี่ย
อืม ถูกแบบ แล้วก็แบบเราไม่ชอบมันไม่มีอิสระ เราก็ชอบขายของอยู่แล้วไง
ครับผม
ค่ะก็เลยแบบมาขายของดีกว่า
คิดว่าน่าจะลงทุนมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วงแรกครับทำอะไรครับเนี่ย
ก็คือมีขายตุ๊กตาถักขายอุปกรณ์ไหมพรมอย่างเงี้ยค่ะ
ตุ๊กตาถัก อ๋อตุ๊กตาถักนี่คือที่เอาไหมพรมถัก่
ใชๆๆค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นไงครับตรงนั้นธุรกิจของการทำตุ๊กตาถัก
ก็ดีแต่ว่าได้น้อย เราต้องใช้มือเนาะ handmade เงี้ยค่ะก็ได้น้อยก็ เหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะทุกวันเนี้ยค่ะมันก็ไม่พอ
ได้ครับ ก็คือพอค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็คิดแล้วทีนี้ใช่ไหมต้องเดินหน้า
ใช่ ใช่
แล้วพอ เริ่มว่าเริ่มตุ๊กตาถักเนี่ยไม่พอแล้วแล้วยังไงครับไปยังไงมายังไงครับเริ่มที่จะทำทาโกะยังครับหรือว่ายังไม่ทำ
ยังแล้วพอไม่พอแล้วก็ประสบกับช่วงนั้นน้องน้องต้องเรียนมหาลัยแล้วแฟนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไปทำงานประจำไหม
อืม
เออจะได้แบบส่งน้องเรียนเพราะว่าจะส่งน้องเรียนเนาะ
ครับผม อืม
ค่ะก็เลยไปทำที่นี่ทำบัญชี อืม
อ๋อก็เลยทำแล้วเป็นไงครับพอหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะเข้าสู่
ระบบงานประจำ
ระบบ งานประจำ
เข้า8 โมงออกมาเข้า8 โมงเนาะออกมา5 โมงเย็น
อืม
เป็นระบบเนี้ยเราก็มันไม่ใช่ตัวเรา
ก็เลยออกมา
ค่ะ
พอออกมาเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะคิดทำแล้วตอนนั้นทำอะไรครับ
ก็คือ ก็คือ
ขาย
ก็คือตอนนั้นก็คือแบบตอนทำงานประจำอะ ก็คือชอบเราชอบตระเวนหาของกินอยู่แล้วแหละเพราะชอบกิน
อ๋ออา
ชอบทาโกยากิชอบอาหารญี่ปุ่นอย่างงี้ออกจะออกแนวนั้นค่ะแล้วก็เฮ้ยถ้าเราชอบกินเนี่ยเราขายดีไหมอะไรประมาณเนี้ยพวกซูชิอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม อืม ครับผม
ซูชิทาโกยากิอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยขายอะไรก่อนนะขายซูชิหรือขายทาโกยากิก่อนครับ
พอออกมาปุ๊บเราก็เริ่มแรกขายซูชิก่อน
ครับผม
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นไงครับมีหน้า
อา
น้ำนิยมเลยแซลมอนหน้า
ใช่
อะไรบ้างครับหน้า
แต่ว่า มีแซลมอนมีปูอัดมีหอยอะไรเยอะแยะ
อืม ราคาตอนนั้นชิ้นเท่าไรครับ
ชิ้นละ5 บาท
ชิ้นละ5บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นไงครับตอนนั้นธุรกิจเรื่องของการขายซูชิดีไหมครับ
ก็ดีในระดับหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วยังไงครับพอ ก็ดีแล้วทำไมถึงต้องแบบ
ก็คือแต่ว่าในใจเราอะชอบทาโกยากิอยู่แล้วอา
อ๋อ ก็คือชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยแบบ แล้วมีพี่คนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ขายคู่กันเนี่ยมันต้องคู่กันนะอาหารญี่ปุ่นเราก็โอเคเราก็ไปศึกษาแล้วทีเนี้ย
อืม ครับผม อืม
ค่ะศึกษาในยูทูบบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าพอเราทำออกมาปุ๊บรสชาติไม่ได้ดังใจแล้วก็เผอิญว่าแบบมีพี่ที่รู้จักอยู่คนหนึ่งเขารู้จักกับมีเพื่อนชาวญี่ปุ่น
อืม ครับผม อืม
แล้วคนนั้นน่ะเขาทำงานอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นพอดี
อ๋อ
อาเราก็ได้สูตรมา
ก็เลยได้สูตรมา
เลยบังเอิญบังเอิญ <chuckles>
แล้วก็ได้เคล็ดลับวิธีการต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของนี่เลยครับทาโกหน้ามอเลยใช่ไหมครับ
ตอนแรกยังไม่เป็นทาโกหน้ามอตอนแรกเป็นร้านทาโกยากิเฉยๆอา
อืม อ๋อแล้วยังไงครับ พอเริ่ม
แล้ว ค่ะพอเริ่มก็ขายไปเรื่อยๆ
อืม
ขายไปเรื่อยๆแล้วแบบ ก็นักศึกษาก็ถามกันว่าเฮ้ยไปกินทาโกะร้านไหนเขาเรียกทาโกเนาะ
อืม อืม
นี่ไงตรงหน้ามอ
อื
เออก็ที่มาก็เป็นทาโกหน้ามออ๋า
ม อ อที่มาคือเป็นที่ร้านที่ขายอยู่หน้ามอใช่ไหมครับโอ้โฮนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ก่อนที่จะขึ้นรูปมาเป็นธุรกิจที่ตอนนี้มีแฟรนไชส์อยู่100กว่าสาขาเนี่ยก็ต้องมีที่มาที่ไปนิดหนึ่งนะแต่พอสรุปแล้วก็เป็นความโชคดีครับที่เจอกับคนญี่ปุ่นได้สอนเคล็ดลับแล้วก็ได้ให้สูตรมาครับจนปัจจุบันเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ น่าใช่
ไปไกลแล้วทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาคุยกันต่อว่าเขามีจุดเด่นอะไรครับที่ทำให้ทาโกยากิของพี่นกเนี่ยได้รับความนิยมครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องดื่มผสมโสมและถั่งเช่าไอซ์เบิร์ก